อย่าเพิ่งใจเสียเชียร์กันต่อไปวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ที่บราซิล อันดับตารางคะแนนในขณะนี้บางทีมแข่ง เจ็ด ครั้ง บางทีมแข่ง หก ครั้ง อันดับ หนึ่ง โปแลนด์ สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สอง อเมริกา สิบห้า คะแนน อันดับ สาม ตุรกี สิบหก คะแนน อันดับ สี่ บราซิล สิบห้า คะแนน อันดับ ห้า จีน สิบสี่ คะแนน อันดับ หก ญี่ปุ่น สิบสาม คะแนน อันดับ เจ็ด เยอรมนี สิบเอ็ด คะแนน อันดับ แปด แคนาดา เก้า คะแนน อันดับ เก้า อิตาลี แปด คะแนน อันดับ สิบ ไทย เจ็ด คะแนน อันดับ สิบเอ็ด โดมินิกัน ห้า คะแนน อันดับ สิบสอง เซอร์เบีย ห้า คะแนน อันดับ สิบสาม บัลแกเรีย ห้า คะแนน อันดับ สิบสี่ เนเธอร์แลนด์ สี่ คะแนน อันดับ สิบห้า โครเอเชีย ศูนย์ คะแนน อันดับ สิบหก เกาหลีใต้ ศูนย์ คะแนน เป็นเพียงอันดับณวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที บางทีมแข่ง เจ็ด ครั้ง บางทีมแข่ง หก ครั้ง บางทีมก็แข่ง ห้า ครั้ง